หมายของการอ่านคือ 1. อ่านเพื่อความรู้ 2. อ่านเพื่อความบันเทิง 3. อ่านเพื่อทราบข่าวสารความคิด 4. อ่านเพื่อจุดเฉพาะและแต่ละครั้ง ทีนี้เรามาดูว่าการอ่านเพื่อความรู้ เราอ่านยังไง ก็เช่นเราอ่านหนังสือพิมพ์วิชาการ ที่นำไปเสริมในวิชาใดวิชาหนึ่ง การอ่านสารเพื่อความบันเทิง ก็เช่นการ์ตูน บทเพลง สารคดีท่องเที่ยวต่างๆ การอ่านเพื่อข่าวสารความคิด ก็เช่น บทวิจารณ์ ข่าว รายงานการประชุม ถ้าเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงก็ต้องเลือกอ่านให้หลากหลายนะคะ ไม่เจาะจงเฉพาะสื่อ ทีนี้การอ่านเพื่อจุดประสงค์เฉพาะทางแต่ละครั้ง ได้แก่การอ่านที่ไม่ได้เจาะจง แต่เป็นการอ่านที่ตนสนใจนะคะ อยากรู้ เช่นประกาศบันเทิงข่าวสารสังคมต่างๆ ทีนี้นักศึกษาพอเข้าใจเรื่องความสำคัญและจุดมุ่งหมายของการอ่านแล้ว ลำดับต่อไปที่ครูจะให้นักศึกษาทำก็คือ หนังสือที่แต่ละคนหยิบมา ชูหนังสือขึ้นมาค่ะ ยกหนังสือขึ้นมาว่าแต่ละคนสนใจหนังสือเล่มไหนนะคะ ค่ะ ยกขึ้นนะคะค่ะ เนี่ยถ่ายข้างหน้าข้างหลังเหมือนครูเหมือน ค่ะ